เสร็จแล้วจ้า แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักแฟงเรานะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกสิมาแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักนะคะ ปะไปทำกับยายติ๋มได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาแกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักจ้าพี่น้อง นึกอยากกินเนาะ ไปเห็นฟักอยู่ร้านจีนพอดีพี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อมานะ ฟักแฟงเฮากะตัดเรียบร้อยแล้วจ้า ได้เต็มถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยยายติ๋มใส่กะทิสองป่องเลยจ้าพี่น้อง ไก่เราก็ตัดเป็นชิ้นทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเฮาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงพี่น้อง ก็มีเกลือ น้ำปลา เกลือหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำตาลสองช้อน น้ำมันหอยสองช้อน รสดีหนึ่งช้อน อันนี้เครื่องแกงพะแนงเอ้ยไม่ใช่ เครื่องแกงเผ็ดนะคะ พี่น้องค่ะ สีแดง อันนี้สีเหลืองเลยจ้ะพี่น้องยายติ๋มใส่สองอย่างจ้า แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ เป็นเฉลียงเฉลียงค่ะ ใบมะกรูดด้วยค่ะ และคนอก้อนจ้า เครื่องปรุงเฮาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง เฮาก็เอากะทิใส่กระทะผัดก่อนจ้ะพี่น้องยายติ๋มจะใส่กะทิป่องหนึ่งเลยเด้อจ้ะเฮาก็ผัดกะทิให้มันแตกมันจ้ะพี่น้อง ผัดกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ กะทิเฮาก็สิเริ่มได้แล้วจ้ะพี่น้องยายติ๋มใส่กะทิผัดเอามันจังหอมจ้ะ หอมมันแซ่บพี่น้องเลย แต่บางคนเขาเจ้าสิเอาน้ำมันผัดเอาเด้ แต่ยายติ๋มบ่มักน้ำมัน ชอบกะทิผัดนะคะ ยายติ๋มสิตักกะกะทิไว้แต่งหน้าแกงเฮาจ้าแค่นี้จ้าแล้วเราก็เอาพริกแกงเขาลงเลยจ้า พริกแกงยายติ๋มใส่สองอย่าง ใส่พริกแกงเผ็ดกับพริกสีเหลืองจ้า อ่า พริกแกงสีเหลืองนะพี่น้อง ภาษาอังกฤษเขาจะเอิ้น yellow curry yellow <laughs> เป็นหยังยายติ๋มคือใส่สองอย่างยายติ๋มบ่มักมันแดงแห้งค่ะนะพี่น้องยายติ๋มก็เลยใส่ พริก แกงสีเหลืองน้ำจ้ะ มันสีมันก็สิได้นวลงามนะมันสิบ่แดงคักแล้วมันก็สิบ่เหลืองคัก เหลืองกับแดงผสมกันมันก็สิเป็นสีนวลนวล นวลอายเด้อนางที่นั่นนา <laughs> พัดไปอีกสักครู่จ้ะพี่น้องให้มันแตกมันหลักจังเอาจ้า ได้แบบนี้เขาก็เอาเนื้อไก่เขาลงเลยจ้าพี่น้อง เนื้อไก่เราลงมาผัดเลยนะคะ บ่มักแต่มันกระเด็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ <laughs> ผัดไปสักครู่ด้วยจ้า ผัดให้ไก่เขาสุกด้วยจ้าพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยๆหยอดกะทิของเราลงไปนะคะ แกงวันนี้เราก็ใส่ กะทิสองป๋องจ้า ยายติ๋มใส่กะทิ ของชาวเกาะ ถ้าผู้ใดมีกะทิสดใส่กะทิสดมันจะสีหอมมันสีแสบพี่น้องเอ้ย กะทิสดจะดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีกะทิสดก็เป็นกะทิกระป๋อง แล้วแต่คนชอบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้อร่อยเหมือนกันค่ะ เฮาก็ผัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจนไก่เฮาสุกพุ่นละจ้า สีงามบ่จ้าพี่น้อง สีสวยมากเลยนะคะ กะทิเรากำลังแตกมัน กะทิ กับเครื่องแกง ผัดไปอีกสักครู่เดี๋ยวเขาก็เอาได้จ้าเดี๋ยวยายติ๋มสิตักเอามันมันไว้ทาแต่งหน้าแกงเขาก่อนจ้าพี่น้อง แต่งหน้าให้มันสวยนะคะ แต่งหน้าแกงของเรา มันมันกับกะทิมันก็สิเป็น แบบ หอมกะทิแม่พี่น้องบอกว่าถึก <laughs> เวลายายติ๋มแกงกะทิ แกงเผ็ดแกง พะแนงเอียงจังสี่ยายติ๋มสิมัก ตักหนามันออกจ้ะพี่น้อง ตักหนามันออกมาแต่งให้มันสวยนะพี่น้อง พอแล้วจ้าเอาแค่นี้เนาะ เอาก็เติมน้ำเลยจ้ะพี่น้อง น้ำล้างกระป๋องของเรานะคะล้างกระป๋องกะทิของเรา เติมสองป๋องจ้าเออฮ้อนโอ้ยฮ้อนฮ้อน สีงามบ่จ้า เห็นบ่พี่น้องสีงามงาม แดงมันก็จะบ่แดงหลายเหลืองมันก็จะบ่เหลืองหลายพี่น้องมันสิออกสีนวลนวล เดี๋ยวอีกสักครู่ เฮาก็จิปรุงเครื่องจ้าเอาก็มาปรุงเครื่องเลยจ้าพี่น้อง ยายติ๋มใส่รสดีจ้ารสดีหนึ่งช้อนนะคะอันนี้ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะอันนี้จ้า แล้วก็คนอ น้ำมันหอยนะคะ ขวดเอามันเบิดพี่น้องเสียดาย น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ คนคนคน <laughs> ฉีกใบมะกรูดใส่น้ำพี่น้อง จะได้หอมๆนะคะ กะว่าเครื่องปรุงเฮาเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเฮากะ เอาฟักลงจ้า ฟักแฟงแตงกวาไก่เฮากะสุกแล้วพี่น้อง หลังจากที่เราปรุง เราก็ชิมดูนะคะ ชิมเบิ่งก่อนจ้า อืม เป๊ะเลยพี่น้องเลย อืม รสชาติอร่อย โอเคแล้วค่ะ ทุกอย่างเป๊ะเวอร์ในสูตรที่ให้นะคะ แล้วเราก็มาใส่ฟักแฟงของเราได้เลยจ้า อุ๊บ อ๋อ เกือบเต็มหม้อเลยเนาะ <laughs> รอให้ฟักเฮาสุกจ้ะพี่น้อง รอฟักสุกแล้วก็ใส่มะเขือพวง ใส่โหระพาแล้วก็เสร็จนะคะ หม้อเขากำลังเดือดจ้ะพี่น้อง ฟักเราก็สุกแล้วนะคะเนี่ย สีเปลี่ยนแล้วค่ะ สีออกใสๆแล้ว ยายติ๋มก็จะใส่มะเขือพวงลงเลยนะคะ งวดนี้กินท่านพี่น้อง มะเขือพวงยายติ๋มยังเขียวอยู่ เสียดายซื้อมาหน่อยโหด โอ้ย นิดเดียวเนาะ สองแพ็คน่ะสิพอดี โอ้ย น้อยโพด <laughs> อิ้ว ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดแกงอันนี้เนาะ ว่าสิเอามากินกับป่นสันดอก นิดเดียวเองพี่น้องเอ้ย มันไม่เขียวเลยอะ รอให้หม้อเดือดอีกนิดนึงแล้วเราก็ใส่โหระพานะคะ ยายติ๋มก็สิใส่พริกแต่งหน้าจ้า ใส่พริก ลงไป แล้วก็โหระพานะคะ โหระพาก็กินท่านพี่น้องงวดนี้ บ่ดำ <laughs> แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ปึ๊บ เราไม่ต้องให้ผักมันสุก โหระพา หอมมากเลยจ้า
เดี๋ยวเราก็มาแต่งหน้านะคะ อันที่เราเอาไว้นั่นแหละพี่น้อง กะทิจ้ากะทิ ปึ๊บกระเด็น ใส่หมดเลยจ้า ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ด้วย texture ของเรา แต่แซ่บบ่จ้า เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราก็ตักไปกินกันจ้า
เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่ฟักแฟงเฮา แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักแฟงเรานะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ มาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิง <laughs> ซิมน้ำก่อนเนาะ หอม มันแซ่บ เดี๋ยวจะชิมฟักให้ดูนะคะ ควันทวนๆเลยค่ะ ขอเป่าหน่อยเด้อ <laughs> บ่เป่าบ่ได้มันสิลวกปาก <laughs> ซิมซิมแซ่บ ฟัก แตงแตงกวา ชัยโยโหหิว อันนี้ก็มะเขือพวงนะคะ บ้านยายติ๋มเอิญมะแข้ง ไก่กระซุกพอดีพี่น้อง เดี๋ยวซิมไก่ให้เบิ่งจ้า พอดี แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็จะขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ยายติ๋มขอตัวไปกินข้าวก่อนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ยิว